ไอเลขแตกสามตัวพ่อค่ะ
ไปแพร่ค่ะนิมนต์
เออไปพูดแพ้พุ่นบ่
ไปไปแพ้ผมเนาะ
นิมนต์พุ่นค่ะ
นิมนต์นิมนต์ค่ะ
ไปซั่น แพ้กับแพ้ขี้อยู่แต่ข่อยลงน้ำอยู่เนาะมันแห้งหนาว
เอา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 
นะพี่น้อง
นี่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 
ปูมาแล้วปูมาแล้ว
เดี๋ยว FC มาตามนะครับ
ตามดูนะครับพี่น้อง
ถ้าจะเดินทางมาที่วัดนี้นะครับเดินทางมาจากไหนพ่อวัดนี้ซื้อบ้านว่ายังขับเพราะว่าเพิ่นอยาก
ห่วย ปูนั่งรถคันนี้บ่ เอานี่เด้อพี่น้อง ปูนั่งรถคันนี้นะคะ FC
วัดอยู่บ่ครับ
อ่ะถ้าใครอยากจะเอาไปเสี่ยงโชคตำลาวก็
ครับ
เอาไปเสี่ยงโชคตำลาวได้นะคะ
ซื้อหมู่บ้านไหมครับ
พี่น้องตำลาวตำไทยนะคะ
บ้าน โน่นหนองแท่ง
บ้านโนนน้ำแท่งตำบลยังครับ
ปูมาแล้วปูมาแล้ว
บนสมเจ้า
ตำบลซุ้มเส้า
ปูสามตามาแล้วนะคะ FC
จังหวัดอุดร
อำเภอเพ็ญ
โออำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรนะครับ เอาไหมกันนะพ่อ บ้านนี้ก่อนครับ
บ้านโนนหนามแท่ง
มาแล้วพี่น้อง
บ้านโนนน้ำแท่ง
ไปพี่น้องผู้ใดเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ปูสามตาปูกลางน้ำนะคะ ปูแพกลางน้ำนะคะเพิ่งมาเมื่อกี้นี้นะคะ FC เพิ่งมาหอดมาถึงนะคะ เมื่อนั้นปูบอกว่าเลขโพสต์ขึ้นอยู่น้ำ
ตายไปแพ้เลยไง
ฮะ
ข้างสามตัวพุ่นอ่ะ
อีหยัง
แม่นบ่ล่ะ
ยังยังปู
กระดาษร้อยมาจากไหนล่ะปู
ฮะ
ไป
นั่นนั่นปูซี่นั่นเอาเอาบ่
โอ้โอ้ปูอย่า
ฮะ
ออกอีกปู
เฝ้าไปเฮ็
ยังล่ะ
ปูจะปูปูจะเฮ็
ดอย่าเฝ้าไปเฮ็ด
กระดาษกระดาษนี่ยังมา
ดปูจะเฮ็ด
ปูอุ้ยให้ให้เห็นก่อน
ค้างอยู่แพ้นั่นเอ้า
นั่นมาจากไหนล่ะ
เอา
มาจังไดเนาะ
ปู
ว่าสิตัวสิมันบ่ทันแม่นเด้
กระดาษ
บ่ทันแม่นเด้
บ่ทันแม่นติเอ้า
เอาออกก่อนเด้
เอาไปมื้อนี้เป็นหยัง
มันคือมีเลขอัน
เที่ยวต่างประเทศบ่มื้อนี้เฮา
ฮะ
ไปเที่ยวต่างประเทศ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปูบ่ต้องเอาลงดอกบ่ต้องเอาลงขะน้อยหมูขะน้อยบ่
เป็นจังซี่บ่
เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซั้น
อันนั้น
บ่
บ่บ่ให้ให้เห็นหน้าแล้วครับ
ผู้ใดพาเฮ็ดจั่งซั้นปู่
เปิดเปิดรถจ้าปูเปิดรถบ่เห็นบ่เห็น
ย่านโซ่อีกซั่นดอก
ผู้ใดพาเฮ็ดจั่งซั้นปู่เฮ็ดเองบ่คิดเองบ่
คิดเอง
บ่สู้หรอก
ปูนมวยท้ายหน้านะครับ ฟังแต่เสียงปูน
จ้า
ผมไปถามพ่อที่เราก็บ่นบอกกัน อันดอกว่าเท่าใดนั่นน่ะว่าเพิ่นฝากไม่หลายปานใดโยมท่านเอาขาดมันบ่หลายดอกปู่ท่านขาดมันอยู่8,500ท่าน
ขาดหมื่นอยู่แปดพันหาก็แสดงว่า
จำไว้ขาดหมื่นแปดพันหาได้อพี่น้องเด้อ
เออ
เออ ฟังดีๆเด้อเป็นปริศนาบ่
ฟังดีๆเด้อ ปริศนาปูบ่
โอ้ขาดหมื่นอยู่แปดพันหา
เอา
อ่า
อันก็บ่แม่นบอกเด้อเหรอ
ว่า
อันโยมเว้าเองโยมมัน
เอา
เตี้ย
ผู้เรามาน่ะเออ
โอ้โยมบอกเอง
อ๋อ
ถามเราเพิ่นฝากไม่หลายปานใดโยมอยู่ประเทศนอกว่าซั่นดอกเราก็ว่าขาดมันบ่หลายดอกกูมันขาดมันอยู่8,500เพิ่นก็แสดงว่า1,500ผู้ส่งมาเนาะ
อ๋อพันหา
อืม
ค่ะ
ตัวไหนเนาะสิแม่นเนาะปูว่าที่นี่
ยังอีก3-4มื้อก่อนได้สิออก
โอ้ยลูกหลานมาไกลจังได้ไปซั่นแหล้ว
ได้ไปก็หาหมดนั่นมาก็โอ้ยเศร้าเด้อผู้กลางแค่
แล้วศูนย์หามอเตอร์ไซค์ค่ะศูนย์หา
โอ้ทุนหามันขึ้นนี่เลย มันขึ้นนี่เลยขึ้นนี่ฟากปลายไม่ไผ่ไปนี่
อืม
ผู้เห็นหรือไผเห็นจ้ะ
เห็นน้ำกันโยมสี
ใครเห็นก่อนหมู่ปู
ปูผู้หนึ่ง โยมเห็นก่อน ที่แรกก็ว่าที่แรกมันเป็นซื่อๆขึ้นมาเป็นดำๆเป็นคืองูนี่ละ
ค่ะ
ปูปูงูยังมาขึ้นนี่งูอยู่เฉยเลยมาว่าไปทั่วไรแล้วงูไปมันมันก็คล้ายๆงูก็ว่ายดี
ค่ะ
ไปมันค่อยกลมเขากลมเขาซ้ำนี่ละกลมเขาไปเลขศูนย์บ่พอสี่หาวินาทีก็เลขหาขึ้นมาพร้อมเลยตัวแบบเดียวกันเลยขึ้นมา เป็นเลขหาขึ้นมาเลย
มันเป็นสีใดปูเป็นแบบใด
สีดำ
สีดำ
เออ
เป็นวงขึ้นมาในน้ำหมองนี่
วงขึ้นมาเลยวงขึ้นมาที่แรกก็ขึ้นมาซื้อแล้วมันขึ้นมาชีวิตน้ำก็เขาเป็นเลขศูนย์เลย
อืม
โอ้โหในสัญญาณดีเลย
บ่มันเห็น บ่เห็นแต่ปูผู้เดียวเลยโน้มอีกสี่เห็นน้ำกันหมดน่ะ
แต่ว่าเพิ่นเห็นก่อนเพิ่นเอิ้นปู่เบิง
เพิ่นเห็นก่อน อืมเพิ่นเลยว่างูสิมาแล้วเสียว่าซั่นดอกเมื่อไปเวิบพอเป็นเลขศูนย์ปั๊บเลขห้าก็ขึ้นมาพ้นน้ำบ่พอสามสิบสี่สิบวินาทีมันก็หายไปซื่อๆติหายไปดื้อๆซื่อๆกลางเว้นแสกๆนี่
จ้า
อืม
ไม่กี่บ่ อืมประมาณบ่ายสองนี่บ่ายสองกว่าบ่ายสามนี่บ่
ปู่คิดว่าแม่นบ่จ้าหรือว่าต้องรออันใดหรือเลขนี้โลด
โอ้ย ก็คิดว่าก็คิดว่าบ่ทันแม่นก็บ่จักทั้งจิตจังไดก็บ่จักเด้อแต่ว่าก็อย่าฟ้าวไปทุ่มเบิดมี40บาทคือปูก็พออืมก็จังซั่น
รอนิมิตฝันแม่นบ่ค่ะ
แม่นก่อนเด้ที่แน่น่ะเพิ่นสิให้ก่อนเลขสิออกสองสามมื้อเป็นจังซั่นยังโดนอีกก็บ่เกินสี่มื้อจังซั่น
ครับ
อันนั้นคือสิโค้งสุดท้ายแม่นอยู่อันนั้นน่ะ
โอ้ก่อนเพิ่นจะข้ามโค้งเนาะครับมันอยู่ภูเขาควายบ่ครับ
เออก็คือ คือฝันอยู่อันศาลานั่นล่ะแม่นคือฝันอยู่ศาลานั่นได้ศูนย์ห้าศูนย์บอกฝันก่อนสิได้อยู่นี่สามสี่มือบัดนี้มาฝันได้นี่ห้องแปดห้านั่นน่ะ
ครับ ครับ
นี่คือโค้งสุดท้ายนี่คือตัวแท้นี่ อันนี้คือกัน มันขึ้นมาหยังมากก็ไอ้ฟ้าไปเสียเป็นหยังหางเทียน่ะเออไอ้ฟ้าไปเสียไปมั่นใจคัก
ครับ
เพราะมันบ่บ่จ้อจ้อจ้ออีสองสามมือเลยสิว่ากันนั่นล่ะ คือโค้งสุดท้ายแล้วเพิ่นให้นั่นหมู่นี่จังมา
แล้วมันมาตั้งแต่อันนั้นอีหยัง
จังได
อันอันอีหยังอันขาวๆอยู่ไม้ไผ่นั่น
น่ะค่ะ
เอาวางไปก็บ่เห็นเด้ล่ะแล้วไปนู่นน้ำแทงกับมันโอ้ยโยมสิไปลงนี่ซะเนาะว่าสิ
โอ้ย มาจังไดล่ะเป็นกระดาษมาแต่ไสนั่น
ว่าสิโยถิ่มแล้วเด้เมื่อกี้โยมไม่โยถิ่ม
แต่ห้ามันแมนนะครับปู
แต่หามันแม่นครับ
ร้อยขึ้นมาแล้วอะ
มันลอยมาติดได้จั่งใดปาฏิหาริย์อีกบ่นี่
มันโอ้ยยังเป็นหยังตัวหยังแน่เนาะเห็นสิว่าจังได
มันบังเอิญเกินไปบ่ค่ะ
จัก
หมวยไผลงไปแพร่เด้อปู่
เออ
ผมเบิ่งอยู่ มานำกันนี่
บ่ทันได้มีคนลงไปไส
บ่มีโยมกล้าขึ้นมาดอก
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหก
ครับ
อืม
หนึ่งหนึ่งหก
อืมติดดวงขาวเพแวน
เลขอยู่หั่น
บ่มีโยมกล้าขึ้นมาดอก
นั่น
มันเลขหยังปู่
จัก
ผู้เห็นเลขบ่กะสัน
เห็น
เลขหยังครับ
เออช่วงมาเมื่อกี้นี่
หนึ่งหนึ่งหก
เออ
มันก็แปลกดีค่ะ มันก็
เอาไปเที่ยวบ่ปู
แปลกอยู่ดิ
เอาไปเที่ยวข้ามฟังบ่
เลขร้อยมากตัวนี้
เลขร้อยมาเลขใน
อืม
หนึ่งหนึ่งหก
ข้ามฟังบ่น
ติดอยู่แพ
อืม
อืม
ขามฟังมันสิบ่แม่น
แล้วก็งง
ปูกลางน้ำ
เล่าพุ่นว่าก็ขามฟังอะไรบ่มันเลขบอกเลขเล่าซั่นบ่
มาแบบใดมันอยู่ขาวๆพุ่นแผ่ๆอยู่พุ่นเดี๋ยว
ก็พุ่นแล้ว
เดี๋ยว
เออ
ก็จังมาข้ามฟังตัวปู
ซูมให้พี่น้องเบิ่งมันสิเห็นชัดบ่นี่
ไปเที่ยวต่างประเทศ
บ่กล้าลงไป
ไปเที่ยวต่างประเทศบ่ปู
เออ มันลอยขามน้ำขามแพมันมันสิบ่ลอยขามฟังไปประเทศเล่าเลขเล่าเลขข้างน้อย
โอ้บ่เห็นคือเก่านั่น เอาน่ะกระดาษขาวๆอยู่พุ่น
บ่ปู
โอ้ย
สมงามเถอะปู
เออจังว่าว่านี่แหละ
สิเป็นหยังก็ปู
ลอยข้ามโขง
เลขเล่าเลขข้างน้อยไปซั่นบ่
โอ้
ตัวใดล่ะจ้ะ
116
อืมบาด
อย่าบอกรู้หลายมันเปลี่ยนเป็นแนวใหม่
หนึ่ง
อย่าถามดูหลายแล้ววะ
หนึ่งหนึ่งหกนะคะ
หนึ่งหนึ่งหกไปเที่ยวลาวไปเที่ยวห้าน้อย
เอา
แก่ซ้ำเอาสามเที่ยมันสิบ่ขามเล่าวขามโค้งให้
ค่ะ
ขามเล่าขามโค้ง
เออ
เฮาเบิ่งด้วยตาเฮานะเฮาเห็น แต่ว่าในกล่องมันอาจจะบ่ชัด
อืมในกล่องไม่เห็นหรอกมันอยู่ไกล
ซุ่ม
ใช่แล้วค่อยซุ่มมึงเนาะ
ซุ่มเขาได้เลยล่ะ
ครับ
ซูมแล้วครับเมื่อกี้
มันมันบ่ชัดค่ะ
จุ่มเรากับบ่ชัด
มมอสัตนะครับ
มันมันจางมันอยู่ไกล
อุ้ยขาว
มันอยู่ไกล
ปูว่า
อากลาก
ไกล
ชัดกว่า
เลยปู
นะครับ
ให้ผู้เว้านั่นละชัดที่สุด
มันมันขาวอย่างเดียว
ไอ้ปูว่าชัดเลย
ครับ
อืม
เว่าชัดครับเมื่อกี้หนึ่งหนึ่งหกปัว
หนึ่งหนึ่งหกเนาะ
อย่าให้ซ้ำหลายหลายมันสิบ่ขามโค้งให้
มันสิบ่กามคงจะซ้ำดูหลายแล้ววะ
หนึ่งหนึ่งหก
เอาหนึ่งหนึ่ง
อ่า
อ่ะ
กับเลขเก้าศูนย์ห้าเห็นไหมครับ
หกเด้อพี่น้อง
โยมซ้ำให้ก็ได้
ขามโค้งไปก่อน
อันนี้ไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ
อันนี้เห็นเด็กเห็นเด็กอยู่ซื้อได้
ย่านอยู่นี่ย่าน
หนึ่ง
เพียงเห็นเด็กติด
เออ
หนึ่งหก
จะขึ้นแพขามเหล้าขามห้าน้อยก็บ่จักดอก
กับศูนย์ห้าเอาไปเที่ยว ข้ามโค้งก่อนนะคะ FC
หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งจังสีเนาะปู
แต่ว่าของเฮาแท้ๆประมาณสามสี่มือก่อนสิออกถึงสองมือจังซี้มันก็สิแม่นอันพุดขึ้นมาในน้ำในหมู่นี่อันศูนย์หาก็จะบ่แน่ก็มันสิอาจข้ามโขงก็บ่จักอันนั้นน่ะ
อืมศูนย์หาน้ำเด้อกะสัน
ค่ะ
ของแท้ของแท้
ศูนย์หากับไปขามโค้ง
เออแต่ว่าไทยของเฮานี่ที่แท้โค้งสุดท้ายคือก่อนสามสี่
ของจริงคือรอ ก่อนหวยออก สามสี่วันเนาะ
ค่ะ
มือ
ครับ
สองมือไปสั่นก็สิแม่น
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่างวดที่ผ่านมาปูฝันน่ะเห็นโตแดงนี่มันบอกปู
เออสองมือนี่เนาะ
ครับ
เออก่อนเลยบอกสองมือ
แดงจึงครึ่งเลย
ของแปดแดงคือเลย
ครับ
จะรู้ซื้อบ่ได้มีสี่สิบบาทยี่สิบบ่เลย
อ่ะจะสั่นก็รอนะครับ
ปู
สามสิบคูณสิบ
ก่อนหวยออกสองสามวันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับปูแพกลางน้ำนะครับ
ปูก็ยังอดบ่ได้แมันบ่ครับ เบิด ทุ่มเลยแมันบ่ครับ
เบิดมีเลยบินบาทได้สี่สิบบาทปุ่มเลยบ่เลย
ครับ
อืมปุ่มหมดเลย
อ่ะกับพิจารณาไว้นะครับ
อ่ะ
เพราะว่าเลขร้อยมามาติดแพร่ปูนะครับหนึ่งหนึ่งหกนะครับ
เอาเล่าไปก่อน แต่ว่าผู้ใด
ให้ตัดวินวินสองตัวเด้อครับเด้อ
FC อยากจะ เก็บไว้
หนึ่ง
รัฐบาลไทยก็เก็บไว้น้ำแน่ตัวนี้เนาะ
โอ้ยบ่กล้าขึ้นมาลอยติดหน้านอนมาจั่งใดบุนี่
หนึ่งหนึ่ง
ครับ
บ่เดะค่ะ
หนึ่งหนึ่งหกกับ
เพราะว่าหนูก็
ศูนย์ห้า
เพราะว่าพวกมาใหม่ผมผมก็บอกอยู่
รู้แล้วว่า ปู่น่ะบ่ให้ลงเพิ่นเพิ่นบ่ให้ลงไปในแพเพิ่นเด้อก็
บ่เพิ่น
ว่าว่าแต่ผู้หญิง
บอกอยู่
บ่บ่มีคนลงหรอกครับ
จ้า บ่มีคนลงเด้จ้ะ
ครับ
มาถึงก็เห็นก็ตกใจเด้อว่าผู้ใดเอามาติดคือกัน
มามาพากันมาเห็นทางนี้
สัญญาณ
ก็
สัญญาณอาจจะไม่
หัวแต่เห็น
ย่างลง
ค่อยดีนะครับ
นี่แหละครับหัวแต่
มาเบิ่ง
ร่วมกันเนี่ย
ฝากไว้เป็นแนวทางไว้นะครับสำหรับแนวทางรัฐบาล
ครับมาแต่มื้อเช้านี่ก็บ่ได้ลงมาพี่
ก็คงก็เห็นพร้อมกันกับปูนี่ล่ะ
ไทยนะครับ รอให้ปู่ฝันก่อนนะครับ
โอ้
เอาจังใดก็
อะไรก่อนบ้างคะ
เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อ FC หนึ่งหนึ่งหกติดอยู่
พี่น้อง
นะเพิ่นว่าบ่
ปู
มี
แม่นของ
แพ้
ตัวเลขลอยมาติด
สามตา
ค่ะ
เพิ่น
แพกลาง
แพของปู
ว่าบ่แม่น
น้ำเนาะ
นะคะ
ของอันไทยเฮาดอก
แม่นจ้ะ
ปูกลางน้ำนะคะ FC
เนาะ
อ๋อคิดว่าบ่แม่นไทยบ่ค่ะ
หนึ่งหนึ่งหก
บ่บ่บ่
หนึ่งหนึ่งหก
อืม
อ๋อปู่บอกไปเที่ยวต่างประเทศ
ตัดเล่นนะคะ หนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งหก
ขามโค้งบ่ครับ
ย่านอยู่
แล้วก็อย่าลืมศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ
ศูนย์หากับหนึ่งหนึ่งหกบ่ครับ
เออ
ศูนย์ห้าห้าศูนย์
ไทยเฮาอีหลีเพิ่นกู
นะคะแล้วก็อย่าลืมนะรถที่
เพิ่นมาแตะบุญเพิ่นต้องให้ก่อนสองสามมื้อสี่มื้อ
ปู่นั่งมา
ปูบ่ท่านมา
สี่หกหกสี่
โอ้ยบ่
ค่ะ
ปูครับตอนนี้ปูอยากได้อย่างเนาะครับ ผมได้ยินว่าปูอยากได้แผงโซลาร์เซลล์อยากได้แสงสว่างบ่ครับ
โอ้ยว่าเพิ่นอยากได้อยากได้ไฟฟ้าพุ่นน่ะเขามารถแล้ว
อืม
อืมอืม
ให้ถึกสามตัวสามงวดสี่งวดกันครับปู
โอ้ยตัวหาสามงวดสี่งวดตอนนี้เขาสิเจ้ามือสิบ่จ้างมือปืนมายิงติ
โอ้ยบ่
บ่บ่มีก็จ้างหรอกครับ
โยนลงแพ้ก่อนซะบ่
บ่มีบ่มีปู
เอาเทียน้อยก่อนปู
เอายังก็ปูเอายังก็ค่ะ
อยากได้แสงสว่างนั่นล่ะอืมสะดวก
อยากได้ไฟฟ้า
แม่นผู้เราก็บ่ได้ฝากโยมไปซัดในบ้านยากของเราก็ได้
อืม
เมื่อวานก็จะเช้าเท่าค่ำฝากโยมไปซัดโยมก็ยังไปรับให้บ่ได้นอนโยมพูนเอาโทรศัพท์ไปซัดให้เราน่ะ
ค่ะ
แผงโซลาร์เซลล์จากสามสี่แผงง่ายๆครับปู
แม่นเนาะ
ราคาสองสามหมื่นนี่
เออ
ก็ชาร์จแบตได้แล้วครับ
ชาร์จได้อยู่
เห็นอันอยู่อำเภอบ่ไทยเพิ่นเฮ็ดปูนบ่เอ่ยชื่อเราดอก เราก็ไว้กลางน้ำจังซี่ล่ะสามสี่แผงหมดไงไหม
ครับ
ไม่แผงแผงกว้างพี่ละเงาอยู่ซ้ำไม่นี่
ตัวใดครับปู ตัวใดที่เป็นแสงสว่างให้ครับปู
ได้น้ำได้หยังได้พร้อมหมดเลย
ค่ะ
ตัวใดน้อค่ะ
ปูครับ
หึ
ตัวใดที่เป็นแสงสว่างให้ครับ ตัวใดครับ
บอกบ่บอก
เดี๋ยว
บ่ทันได้
ช่วย
ก็ยังบอกเราก่อนมื้อเลขสิออกสามสี่มื้อโยม
บ่ปู
บ่
อืม
อืม
อันหนึ่งหนึ่งหกกับศูนย์ห้านี่เอาขามโค้งกันเนาะ
แม่น
เอาเปิดแต่แสงสว่างก่อน
หนึ่งหนึ่งหก
อืม
นะคะตัดเต้นด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ศูนย์ห้านะคะ
ศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งหก
แม่นว่าปืน
FC
นะครับ
จ้อมาได้บอกเดี๋ยวนี้เรียกแท้ก็บอกบ่ได้โยม
ครับ
ค่ะ
บอกไปคือมุสาตัวคักๆเลยล่ะเดี๋ยวเนี้
ค่ะ
ก้อนหวยออกสามหมื่นเนาะครับเนาะ
สาธุ
แม่นสามมือสี่มืออยู่ประมาณนี้ล่ะ
ครับ
อืมบางทีก็สองมือ
เอารออดใจรอเนาะ
เออ
พิมพ์รอนะคะ FC
อาจสิบอกก็สิคุ้มให้บอกอีสิบอกจังสี่บาทนี่
นี่
บอกจังได
หนึ่งถึงเก้าให้ระวังศูนย์
หืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ระวังไว้หามันมาศูนย์
ปูศูนย์แล้ว
สิบหลักสิบตัวบ่ไปใส่รางวัลที่หนึ่งหัวรางวัลที่ห้ากักงมกันสิคุ้มเอาเดี๋ยวนี้ดิ
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
เออสิบหลักบ่ไปใส่เอาข้อประกันพร้อมตัวนี้
ระวังศูนย์ ศูนย์มาแท้
กันสิเอาเดี๋ยวนี้เด้นี่เออ
ตัวไหนเนาะไปเนาะอันนี้
ปูศูนย์
คันจะเอาเลข
ศูนย์หาเด้อ
แล้ว
ไงบอกว่าอีกสามสี่มือก้อนเลขที่ออก
ค่ะปู
ค่ะ
เออคันเอานี่บอกเดี๋ยวนี้ก็ได้เอาข้อประกันพร้อมตัวนี้เออหนึ่งถึงเก้าให้ร้องศูนย์หามันมา
ให้ระวังศูนย์เด้อพี่น้อง
อืม
ฮะ ปูศูนย์แล้วบ่พี่น้องศูนย์มาอีหลีติ
ค่ะปู่คะมาทีหลังหมู่ทันได้ได้ยินค่ะปู่ว่าจั่งใดก็ข้ามโขงมื้อนีุ้ปู่
อ่ะสาธุสาธ
จักมาแตาแสนผู้ใดก็